ครับขอบคุณกับผมภาษาโซแล้วนะครับวันนี้น้องเกดมาสวนวารีภิรมย์ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นสวนหย่อมเลยก็มีแม่น้ำ มีปลาด้วย ปลาเหมือนสวนจอกเลยนะครับ แต่ว่ามันจะรูปร่างสวนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไม่เหมือนสวน เออ
ไหนว่าเป็นไง
ขออนุญาตกินน้ำครับ
เลี้ยวซ้ายตรงหน่อย
ว่าน้องหิวแล้วก็เลยมองไม่เห็น
ผมเล่นซะเหนื่อยเลยผมมากินน้ำเนี่ย ว่าดิ
ผมเล่นซะเหนื่อยเลย เครื่องบิน ที่สวนเนี้ยมันปิดมืดแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าปิดมืดเหมือนสวนจกจอกหรือเปล่า
นี่เครื่องเล่นอยู่ตรงนู้นเครื่องออกกำลังกาย
โอ้เป็นของผู้ใหญ่
โอ้เสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะนะ เยอะนะ
พอดีนะครับตรงนั้นนะเหมือนของตรงนี้
บรรยากาศดีมาก แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานละ วันนี้ขี้เกียจวิ่ง นี่ดูดูดู <laughs> ไป ไปแล้ว
รอด้วย
ดูดิ ตามไม่ทันอีก เอา เห็นสะพานปะ เอาทำตาม
สวัสดีครับกลับมาพบกับนายน้องเกดพาโซนกันอีกแล้วนะครับ
เอาแมสออกด้วยดิ
วันนี้น้องเกดจะมาสวนหย่อมนะครับดูทะเลสาบ
부를 거야.
สวัสดีค่ะวันนี
아마 날
้
모를 거 야.
นี่อยู่ที่ สวน
웃고 있는 내 모습은
ที่ปั่นจักรยานได้แถว
진짜 가 아니야.
สวนพญาภิรมย์
따, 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 따,
อยู่ฝั่ง
아,
ซ้ายของจอกนะคะ ที่นี้ก็
따, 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 따,
ปั่นจักรยาน รอบ
따, 따. 내 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself.
ไปเลยวิพี่เขาหล่อนะไหลลงไปเลย มองกล้องหน่อยเร็ว บ๊ายบายก่อน
เฮ้ยขึ้นไปได้เหรอ
나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어
นี่ก็
믿은 내 잘못 이 지.
มีจักรยานให้เช่านะคะ ก็
It's hurting me,
ไม่จำกัดชั่วโมง
but I have to pretend.
เดี๋ยวจะ ไปปั่นรอบๆดูว่า
No one cares about me.
มีอะไร บ้าง
I'm so lonely. Oh, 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 oh. Oh, oh, I. Oh, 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 oh. Oh, oh, I.
นี่นะครับคือตาออสนะครับ ตาออสก็วิ่งไม่ค่อยไหวแล้วเพราะว่าแก่มากแล้วนะคะ
모 를 거 야. 아마 날 모를 거야. 웃고
เฮ้ยเมื่อเช้าเจอป๋า
있는 내 모습 은
เขามาวิ่งตอนเช้าเฮ้ยป๋าทำไมเขาวิ่งไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้ว
진 짜 가 아니야.
ตัวแบบย่อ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 แบบไม่ไหวอ่ะ
따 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 아, 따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 .
내 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서. 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself.
อุตส่าห์เตรียมชุดโชว์ ปรากฏว่าวันนี้ ไม่เห็นควายเลยสักตัวหนึ่ง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ดูวิวข้างหลังนะคะ ก็ สวยมาก เห็นปะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็น บึงทะเลสาบแล้วก็จะมีบ้านทรงไทยปลูกอยู่กลางน้ำ โอเคปะ